สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็เป็นผึ้งโพรงครับ ผึ้งโพรงป่า น่าจะเป็นผึ้งที่ผมเลี้ยงนี่แหละ หากินดอกลำไยครับ ต้นลำไยที่ออกดอกก็จะมีหลายต้นอยู่ครับ ปุ้นก็มี ฝั่งตรงนี้ก็มี แล้วก็อยู่ในสวนลายคอกงัวสองสามต้นครับ นี่ก็ได้ฝนไปก็กำลังบานครับ เริ่มจะบานนักขึ้นละ ช่วงเจ๊าๆ ครับ ช่วงเจ๊าๆ ช่วงแมลงเนี่ย ผึ้งจะมาตอมนักครับ เป็นผึ้งโพรงนะ บ่หันผึ้งเลี้ยงมาครับ บางส่วนก็ดอกไว้ก่อน บานไว้ก่อนละ กลิ่นหอมครับ ดอกลำไยนี่ เดี๋ยวต้องรอให้ดอกลำไยให้บานหมดก่อน นี่ ถึงจะได้เก็บน้ำผึ้งครับ เพราะว่าผึ้งมันยังตอมนักอยู่นะ ผึ้งมันยังมาหากินอยู่ เฮาก็ปล่อยให้ผึ้งเก็บน้ำหวานไปก่อนครับ แปงนะครับ น้ำผึ้งดอกลำไยนี่ คนเฒ่าเปิ้นว่า เอ้ย ผึ้งจิตอมดอกลำไยวะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เปิ้นผ่อครับ เปิ้นจะได้หันพ่อง เปิดโลกพ่องครับ เปิดหูเปิดต๋าเปิ้นพ่อง เปิ้นบ่เจื้อครับ เป๋นคนเจียงฮาย เป๋นคนเหนือมานะ อายุ 60 กว่าปี๋ละ เปิ้นว่า ผึ้งมันจะไปตอมหยังวะ ดอกลำไย อันนี้ก็มาถ่ายหื้อผ่อครับ คนตี้เปิ้นเลี้ยงผึ้งนี่ เปิ้นเลี้ยงกั๋นมาเมินแล้วครับ หลายสิบปี๋ละ เป๋นสมัยก่อน เริ่มแรกนี่มากับคนจีน คนไต้หวันอย่างนี้นะ เปิ้นเอาผึ้งมาเลี้ยงนะ ผึ้งล้วนๆ ครับ ผึ้งป้อมเฮาเนี่ย ผึ้งโพรงนี่แหละ ตอมนะ เต็มหมดเลย แต่ดอกลำไยมันยังมีนักอยู่นะ คนสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นมากับคนจีน คนไต้หวัน เอาผึ้งมาเลี้ยง เปิ้นว่าไปมีผึ้งมาตอมหยังวะ เสียงนี่อึ้งครับ ทุกต้นครับ ขึ้นบนปู้นละ ผึ้งผมนี่แหละ ผมก็จะได้เปรียบครับ หน้าแล้งนี่ เพราะว่าผมมีต้นลำไยเนาะ แต่คนตี้เปิ้นเอาผึ้งเลี้ยงมานี่ เปิ้นจะบ่เอาเข้าในสวนผมนะ เปิ้นจะใจ๊วิธีฝากไว้ต๋ามในป่าครับ แล้วก็เอาผึ้งมันบินมาเซาะกิ๋นนะ เปิ้นบ่ได้เจ้าตี้เนาะ มันจะบ่ได้เจ้า บ่ได้เสียค่าเจ้า อย่างประมาณนี้ครับ แต่ว่าปี๋นี้ก็ต้องแข่งกับผึ้งผมหน่อยครับ เขาจะเอามาไว้นี่กู้ปี๋นะ เพราะเขาฮู้ว่าในสวนมันมีต้นลำไยเนาะ แต่เขาบ่ได้มาฝากผมเลี้ยงนะ บ่ได้มาฝากสวนผม ต้นหมู่นี้ป้อผมตัดครับ ตัดกิ่ง แต่ก็ยังมีผึ้งตอมอยู่ ตางบน ดอกมันมีอยู่ ดอกลำไยมันหอมครับ แล้วก็คนตี้เปิ้นมีสวนลำไยกว้างๆ เปิ้นก็จะเอาผึ้งมาลงครับ ถึงหน้านี้เปิ้นก็จะเก็บน้ำหวาน น้ำผึ้งดอกลำไยนี่แหละ พอหมดช่วงก็จะสลัดน้ำผึ้งขายครับ ได้ตึงขึ้นตึงล่องละ พอหมดช่วงมันก็จะขายผึ้งออกไปบางส่วน แล้วเปิ้นก็จะขยายใหม่ครับ ยังบานบ่หมดเลยนะ ยังมีแหมนักอยู่ สมัยก่อนจะมีต้นลำไยนักครับ แต่ว่ามันโดนลมเนาะ โดนพายุ นี่ก็มีตอมนะ ผึ้ง แล้วก็แมงนี่หัวสารพัดครับ พวกชันโรงตั๋วน้อยๆ ก็มี มาตอมหมดอะ ผึ้ง ผึ้งโพรง บ่หันผึ้งเลี้ยงนะ ผึ้งเลี้ยงนี่ผ่อง่ายอยู่ แต่ว่าบ่ปะครับ ผึ้งเลี้ยงจะอยู่แถวป่าอยู่ บ่มา แถวขอบบ่อนี่ มัน ป้อผมตัดกิ่งมัน มันก็เลยบ่ค่อยออกดอก ตัดแบบบ่ได้ตอนให้มันต่ำลงนะ ตัดให้มันสูงขึ้นครับ เดี๋ยวถ้ามันดอกเสร็จก็คงต้องตัดตังลุ่มนี่แหละ ให้มันเป็นพุ่มขึ้นแบบ บ่ต้องสูงจะอี้ครับ สูงอี้มันบ่มีความหมาย เก็บกิ๋นก็บ่ได้ครับ สูงล้ำ ตอนนี้ก็จะมีดอกชมพู่ด้วยนะ ออกดอก ฝนตกลงมาอีกก็จะเริ่มบานแล้ว ชมพู่ ชมพู่นี่บ่ค่อยมีดอก เอ้ย บ่ค่อยมีแมงหยังตอมสักเต้าใด เพราะต๋อนนี้เขาไปตอมลำไยซะส่วนใหญ่ครับ สำหรับผึ้งนะ เพราะว่า 1 ปี๋ก็มีครั้งเดียวครับ สำหรับลำไยธรรมชาติ นี่ก็บานเต็มต้นแล้วครับ แถบนี้ก็จะมีผึ้งมาตอมอยู่ตรงบน เดี๋ยวรอให้มันบานหมดก่อน แล้วก็เก็บน้ำหวานทีเดียวครับ สำหรับผึ้ง เนี่ย ตอนกิ่งเปิ้นก่อนมันจะออกดอกนี่ มันก็เลยออกดอกบ่เต็มตี้ครับ นี่ก็เป๋นผึ้งของเฮานี่แหละครับ ผึ้งนี่ ฮังนี่นี่มีตั๋วปู้ละ ผลิตตั๋วปู้ออกมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะแยกฮังช่วงไหน ผมบ่แน่ใจ๋เหมือนกั๋น น้ำหนักในฮังก็ค่อนข้างจะหนักอยู่ เป๋น 10 โลเหมือนกั๋นครับ ตึงน้ำหวาน ตึงตั๋วอ่อน ตึงฮังหมดอะ จั่งตึงรังเลย ประมาณ 10 โล แต่ว่าเปิ้นบอกว่าถ้าเฮาเลี้ยงในระบบคอนนะ ย้ายจากในรังธรรมดาเนี่ย ไปใส่ในระบบคอนจะดูแลรักษาง่าย แล้วก็จะได้ผลผลิตตี้นักกว่าครับ สำหรับผึ้งตี้ขยันนะ มันต้องเลือกผึ้งตี้ขยัน แบบนี้แหละ ขยันหากิ๋น ขยันสร้างรังครับ <coughs> นี่ช่วงเจ๊าๆ ครับ มันก็จะบินออกกั๋นจะอี้ละ บินเข้าบินออกตลอด ของผมมีประมาณสี่ห้าฮังครับ ตี้มีผึ้งงานนัก แล้วก็หากิ๋นเก่ง ตี้บ้านก็โอเคอยู่ หลังจากใจ๊ยาขึ้นครับ ยาฉุน ใส่ลงไปในกระถางครับ ผึ้งก็ลดก๋านต๋าย แล้วก็ไล่ตั๋วไล่ผึ้งได้อยู่ ผึ้งก็ขยายฮังใหญ่แล้วครับต๋อนนี้ แล้วก็มีประชากรนักขึ้นครับ ใจ๊ได้เลย ต๋อนแรกฮังน้อยครับ แล้วก็ผึ้งก็ต๋ายนัก โก๋นนี้ก็ว่าจะเก็บไว้นะ เพราะว่าโก๋นนี้นี่ใหญ่ขนาดครับ ใหญ่สุดๆ เลย ผึ้งงานก็นักอยู่ เอาตั้งไว้ <laughs> ตั้งไว้เล่นๆ ครับ บ่กึ๊ดว่ามันจะเข้าแต๊เนาะ ไม้หยังเฮาก็วางไว้ บ่ได้วางไว้ดีหยังสักเต้าหื้อครับ วางไว้อยู่บนวงรถแหมกำนึ่ง สุดท้ายผึ้งมันเข้าครับ ผึ้งนี่ก็หากิ๋นกับดอกลำไยอยู่นั่นน่ะ มันบินไปตางคอกงอย อันนี้ก็ดอก คล้ายๆ ดอกมานุกาเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าผึ้งบ่ตอมนะ แมงบ่ค่อยตอมสักเต้าใด ต๋อนนี้มันไปรุมตอมดอกลำไยไปซะส่วนใหญ่ครับ ดอกลำไยแล้วก็ดอกกระจายไต้หวันนี่นะ ดอกไม้มันนักครับช่วงนี้ ผมไปผ่อผึ้งฮังตี้มันนักๆ ครับ นี่นะครับ มีฮังนี้เนาะ ประชากรนัก กับฮังนี้ครับ ประชากรนักเหมือนกั๋น พวกนี้นี่มาทีหลัง อันนั้นนี่อยู่ก่อนครับ ประชากรก็นักเหมือนกั๋น ดูว่าอันไหนมันจะแยกฮังก่อนกั๋น แต่รังเปล่าเนี่ยผมตั้งไว้รอหมดละ ดูมันจะอยู่ก่อ อันนี้นี่น้ำหนักบ่ต่ำกว่า 20 กิโลครับ ตึงรังไม้นะ ยกบ่ขึ้นเลยครับ แต่ว่ามันเป๋นรังตี้แบบบ่มีค้อนนะ รังเกาะฝาบน เปิดฝาบนครับ ผมทำเป๋นเปิดฝาบนไว้ ผึ้งก็ค่อนข้างจะแออัดอยู่ แต่ว่ามีก๋านสร้างตะปูออกมาละ ตะปูบินเข้าบินออกช่วงตอนบ่ายครับ อันนี้ก็มาทีหลัง แต่ว่าประชากรก็นักอยู่ครับ นี่ก็ตอนเจ๊าครับ ก็จะคึกคักกั๋นหน่อยครับ บินเข้าบินออกตลอด ช่วงนี้น่าจะไปลุ่มดอกลำไยกั๋นซะนักครับ ไปหากิ๋นดอกลำไยปู้นละ นี่เป๋นตางเข้าตางออกเขา ก็ต้องโล่งๆ หน่อยครับ นี่ก็ 2-3 วันก่อนก็เอากระสอบครับมาคลุมตังข้างไว้ บ่หื้อฝนสาด ก็ได้ผลอยู่นะ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมา แต่สังเกตดูก็บ่ได้เปียกครับ นี่รังนี่ก็หนักเหมือนกั๋น น่าจะบ่ต่ำ 10 กิโลขึ้นครับ รังโก๋นขี้ควายแบบนี้น้ำหนักมันเบาครับ มันจะหนักอยู่แค่ไม้ตี้ปิดด้านบน ซึ่งมันก็ประมาณกิโลนึ่งครับ รวมกั๋นก็บ่เกิน 2 กิโลเนาะ แต่น้ำหนักผึ้งหนักเหมือนกั๋น ฮังนี้ประชากรนักครับ นี่นะ เข้าประมาณ 2 เดือน 3 เดือนละ ตรงบนตี้เป๋นเก๊าเดื่อนั่นก็จะเป๋นผึ้งหลวงครับ อยู่หั้น โดนฝนหมดละ แต่ว่าฮังมันน้อยครับ มันเหมือนผึ้งตี้เขาเก็บน้ำหวานแล้วมันหนีมานะ หนีมาอยู่ ก็เลยว่าจะบ่เก็บแล้วครับ หื้อมันได้ขยายพันธุ์พ่องเนาะ ปี๋ต่อๆ ไปแล้วมันก็มาอยู่ใหม่ครับ ว่าปี๋นี้มันมาอยู่จ๊า เฮาก็เก็บน้ำหวานมันบ่ได้นักแล้วครับ สังเกตจะมีผึ้งบินเข้าบินออกตลอดเวลาเลย ควายก็หากิ๋นไปต๋ามภาษาครับ อากาศเย็นวันนี้ พู้นละ หญ้าก็จะได้ฟื้นสภาพของ หมอกควันก็ยังหนักอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นว่ามันจะตกเพิ่มก่อฝนเนี่ย ในสวนนี่ตกบ่นักเต้าใด แต่ก็ปอชุ่มชื่นอยู่ <coughs> ลงมันก็จะมีปัญหาเรื่องมดนะ ต้องคอยดูมดตวย เสียงนี่อื้ออึงครับ นี่เป๋นโก๋นแนวตั้ง โก๋นแนวตั้งนี่มันเสียอยู่อย่างก็คือ มันจะสร้างแผ่นรวงของมันเนี่ยได้น้อยครับ แผ่นน้อย แต่ว่าถ้าเป๋นโก๋นแนวนอนนี่มันจะสร้างได้หลายแผ่นครับ แนวตั้งนี่มันจะสร้างได้สองสามแผ่นแล้วก็ยาวลงมา เหมือนโก๋นธรรมชาติในป่านะ นี่ก็นักเหมือนกั๋นนี่ ผึ้งงานนี่ นี่อากาศเย็นครับ ผึ้งก็จะบ่ค่อยเกาะแถวปากฮูนักสักเต้าใด อันนี้ก็น่าจะบ่ต่ำ 4 เดือน สำหรับโก๋นนี่ครับ ใจ๋ก็บ่ใค่อยากเก็บครับ แต่ละอ่อนมันชอบกิ๋นน้ำผึ้ง อาจจะมีเก็บบางโก๋นครับ บางโก๋นก็คงจะปล่อยหื้อมันขยายพันธุ์ต๋ามธรรมชาติครับ ฮักษาระบบนิเวศไว้ นี่ครับ อันนี้มาอยู่ทีหลังเปิ้นเลย ในจุ่มนี่ มาทีหลัง แต่ว่าน่าจะสร้างแผ่นรวงรังได้นักละ เป๋นโก๋นน้อยๆ ครับ อันนี้คงจะบ่เก็บครับเนี่ย แต่โก๋นน้อยแต่ว่ามันยาวนะ ยาวประมาณ 60-70 เซนได้อยู่ เป๋นโก๋นแนวนอน ลองดูครับ <coughs> เพราะว่าต๋ามธรรมชาติเขาอะ โก๋นน้อยกว่านี้ก็มี เขาอยู่ แต่ว่าถ้าเขาอยู่โก๋นดินอะ โก๋นจะใหญ่ครับ ฮังจะใหญ่ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกั๋นไว้เพียงเต้าอี้นะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม